อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza ไม่ใช่เกม Need for Speed Heat นะครับผม <laughs> ช่วงนี้เล่น Forza บ่อยนะลืมก็กลับมาสู่ช่วง อ่าคลิปแต่งรถกันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งรถระดับไฮเปอร์คาร์กันบ้างนะครับซึ่งรถไฮเปอร์คาร์ในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Aston Martin Vulcan คันนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮเปอร์คาร์ที่ผมค่อนข้างชอบดีไซน์นะดีไซน์ของคันนี้เนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับส่วนโค้งส่วนเว้าต่างๆนะของรถคันนี้ผมว่ามันดูสวยงามลงตัวดีส่วนตัวค่อนข้างชอบคันนี้อยู่แล้วจริงๆอยากแต่งคันนี้มานานแล้วไม่มีโอกาสได้แต่งสักทีนะเพราะว่าราคาค่าตัวรถคันนี้นี่ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะราคาประมาณล้านสี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาในร้านค้าในเกมนี้นะครับคันนี้กว่าจะเก็บตังค์ซื้อมาได้ก็ใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานอยู่แล้วก็พอดีไปเห็นคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้แต่งเจ้า Vulcan คันนี้เป็นสีทองด้วยผมอ่านเมนต์แล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจดีนะ Vulcan สีทองผมไม่เคยเห็นด้วยน่าจะดูสวยลงตัวดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองแต่งสีทองให้ดูด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งคันนี้กันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่เรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้เครื่องเดิมจะเป็นเครื่องแปดร้อยยี่สิบแรงม้า เจ็ดจุดศูนย์ ลิตร วี สิบสอง นะเครื่องค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันสักนิดนึงนะครับ อ่านะครับเสียง ใช้ได้อยู่นะค่อนข้างดุอยู่ระดับหนึ่งเลย เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยคือผมว่าผมจะไม่เปลี่ยนเครื่องนะ ผมจะใช้เป็นเครื่องเดิมนี่แหละผมว่าเครื่องเดิมน่าจะดีอยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวเครื่องเนี่ยปล่อยเป็นเครื่องตัวเดิมไว้แล้วกันนะไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเรื่องของไส้ในของเครื่องเอาดีกว่านะครับผมโอเค ดับเครื่องก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของไส้ในต่างๆนะของเครื่องมาดูกันที่ crankshaft นะก็เหมือนเดิมเลยนะเหมือนคลิปก่อนๆนะครับก็ Ultimate Plus นะครับใส่แบบสุดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ อี ซี ยู เหมือนกันนะสุดไปเลยนะ Ultimate Plus นะครับ แล้วก็ Cooling เนี่ย Ultimate Plus แล้วก็เรื่องของระบบถ้อยเสียนะครับ Ultimate Plus เหมือนกัน ต่อมาที่เรื่องของระบบอากาศนะครับคันนี้เดิมๆมาจะเป็น เอ็น เอ นะครับเราจะใส่เป็นเอ่อ Supercharge หรือ Turbo Charge ดีนะครับ ผมว่าผมใส่เป็นเอ่อ Dual Turbo Charge แล้วกันนะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ status เนี่ยจะบวกค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ อยากฟังเสียงตอนใส่เทอร์โบคู่แล้วจะเป็นยังไง โอเคผมใส่ตัวนี้ไปแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับต่อมามาดูกันที่เรื่องของเอ่อไนตรัส system นะครับถังไนตรัสผมก็ใส่เป็น ถังเล็กห้าถังแล้วกัน แล้วก็เรื่องของ suspension นะครับช่วงล่างเราใส่เป็น track suspension แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็เรื่องของระบบเบรกนะครับก็ไม่มีให้เปลี่ยนนะเดิมๆที่ใส่มาก็ดีอยู่แล้วนะเป็นระดับ Elite อยู่แล้วก็ข้ามไปนะเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็เรื่องของยางนะครับยางก็เหมือนเหมือนเดิมครับเราจะใส่เป็นยาง track นะครับระดับ Elite ไปเลย นะครับโอเคแล้วก็เรื่องของคลัตช์นะครับคลัตช์เราอัพเพิ่มขึ้นเป็นคลัตช์ระดับ Elite Plus แล้วกัน นะครับผมโอเคแล้วก็ เอ่อเรื่องของ gearbox นะครับ เกียร์เดิมจะเป็นเกียร์หก speed เราสามารถอัพลงเป็นห้า speed ได้ หรือจะอัพขึ้นเป็นเจ็ด speed ก็ได้นะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเราอัพขึ้นเป็นเจ็ด speed เนี่ย acceleration นะครับอัตราเร่งก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปแล้วกันนะครับ อัพเป็นเจ็ด speed ไป แล้วก็เรื่องของ differential นะครับ ก็ใส่เป็น track differential แล้วกันนะ เอ่อ track differential ระดับ super นะครับ โอเค ใส่ป้าย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของของแต่งต่างๆ ภายในนะครับ แล้วก็เรื่องของแรงม้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้านะครับ แล้วก็เร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สองจุดสาม วินาที แล้วก็torque อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็top speed สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากแต่งเสร็จแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าเลยทีเดียว โอเค เอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของแต่งภายในต่างๆนะต่อมาเรามาดูของแต่งภายนอกกันบ้างนะครับ ของแต่งภายนอกมาเริ่มกันที่เรื่องของสีกันก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เนี่ยผมจะแต่งเป็นสีทองนะครับ ผมก็ไปลองปรับจูนหาสีที่เป็นสีทองที่ผมถูกใจมาแล้วนะครับ ผมก็ save ไว้แล้วตรงนี้นะครับ อ่ะนี่จะเป็นสีทองตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นสีทองด้านนะครับ เป็นทองเข้มๆหน่อยนะครับประมาณนี้ โอเค เราใส่เป็นสีนี้ไป แล้วก็เรื่องของชุด part แต่งต่างๆนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ด้านบนนะครับ Windows นะครับ ผมชอบแบบใสสุดนะ ผมก็จะปรับเป็นใสสุดไปเลย แล้วก็เรื่องของ hood นะครับ ฝากระโปรงหน้ามีให้เลือกเป็นแบบแต่งแค่แบบเดียวนะ ซึ่งจะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ อันนี้ แต่จะต่างกันตรงที่ตรงซุ้มล้อเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องระบายอากาศเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ดูซิ่งดีนะครับ ดูซิ่งเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ใส่ไปแล้วกันนะ เป็นของ Speed Hunter โอเค ใส่ป้าย โอเค แล้วก็เรื่องของ front bumper นะ bumper ด้านหน้ามีเป็นแบบแต่งอยู่ สอง แบบนะอู้เฮ้ยนี่ก็สวยนะ จะมีขนาดเพิ่มขึ้นมานะครับด้านข้าง ส่วนนี้ก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นช่องอากาศเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ดูสวยดีนะ ผมว่าอันนี้สวยอะเออ อันนี้ก็ดูดีนะ หรือจะเอาเป็นแบบนี้ดีเป็นขนาด สอง ชั้นแบบนี้ อันนี้ก็ดูสวยนะ แต่ผมชอบอันสุดท้ายว่ะ ผมว่าอันสุดท้ายเนี่ยดูสวยกำลังโอเคเลยอะนะครับ ผมเอาเป็นอันสุดท้ายนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ป้าย ดูซิ่งดูโหดดีอันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ splitter นะครับ splitter มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ผมว่าเดิมๆที่ให้มาก็ดีอยู่แล้วนะ splitter เดิมๆอ่ะ ผมว่าก็ดูสวย ดูซิ่งดูดุอยู่แล้วนะครับ หรือจะเอาเป็นแบบแต่งอันอื่นดีนะครับ อืม ส่วนตัวผมว่าผมชอบของเดิมมากกว่าว่ะสำหรับ splitter ผมใส่ของเดิมไว้แล้วกันนะ ผมว่าของเดิมน่าจะดูโอเคอยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ อ่า ต่อมามาดูกันที่เรื่องของไฟหน้านะครับ Headlight มีแบบไหนบ้างนะ เหมือนเดิมเลยนะ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ ผมขอเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันอันนี้นะครับ โอเค ใส่ป้าย เรียบร้อยนะครับสำหรับด้านหน้าน่าจะหมดแล้วไหมน่าจะไม่มีอะไรละด้านหน้า มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ดูที่ front fender ก่อนนะครับ front fender ก็จะมีแบบแต่งอยู่ สอง แบบนะครับ อันนี้เนี่ยจะดูคล้ายๆของเดิมนะ มีแค่ช่องเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ช่องนะ ส่วนนี้ก็จะดูโล่งๆหน่อยอันนี้นะครับ ดูดูดุดีนะ ดูดิบๆดี ผมว่าผมชอบอันนี้ว่ามันดูดิบๆดีนะครับ ดูโล่งๆดี ผมใส่เป็นนี้ไปแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ ต่อมาที่เรื่องของ Wing Mirror นะกระจกข้างกระจกข้างผมว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นแบบซิ่งๆเหลี่ยมๆแบบนี้ดีแบบนี้ก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะแต่ผมว่า ดูไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่ว่ะ นะครับอืม ผมว่าของเดิมน่าจะดูดีอยู่แล้วนะสำหรับกระจกข้างผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาที่ side skirt นะครับ side skirt มีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่สองแบบนะโหเฟี้ยวๆทั้งนั้นเลย นะครับอืมเอาเป็นแบบไหนดีอะ เท่าที่ดูแล้วผมว่า ผมว่าอันนี้ก็สวยนะ นะครับ หรือจะเป็นอันนี้ดีอันนี้ก็สวยนะ หรือจะเป็นของเดิมดีของเดิมก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับสวยทั้งสามอันเลยทั้งของเดิมแล้วก็ของแต่งทั้งสองอันเท่าที่ดูแล้วผมว่า ผมชอบอันสุดท้ายนี่มากที่สุดนะครับผมใส่ไปอันสุดท้ายนี้ไปแล้วกัน นะครับผมโอเคใส่ไป แล้วก็เรื่องของถ้อยเสียนะครับคันนี้ถ้อยเสียด้านข้างนะครับก็เลือกถ้อยเสียกันสักนิดนึงนะครับมีแบบไหนบ้างเนี่ยดูไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ มุมมันมืดๆอ่ะมันมองไม่ค่อยต่างกันเลยอ่ะนะครับแต่ละท่อ เนี่ยสองอันนี้ต่างกันยังไงวะเนี่ยยังดูไม่ค่อยออกเลยนะครับอืม มีท่อแบบยื่นออกมาด้านข้างอย่างนี้เลยนะยื่นยาวมาเลยผมว่าอันนี้มันจะดูดิบเกินไปนะน่าจะดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาเป็นแบบสั้นๆแบบนี้แหละแต่ว่ามันต่างกันยังไงล่ะเนี่ยนะครับ ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยนะเลือกอันไหนไปก็ดูเหมือนของเดิมหมดเลยนะครับ เอ่อเอาเป็นว่าผมสุ่มใส่ไปสักอันแล้วกันนะใส่ไปนี้ไปแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของ rear fender นะซุ้มล้อหลัง ซุ้มล้อหลังก็มีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่สองแบบนะครับแบบนี้ก็จะคล้ายๆของเดิมเลยนะแต่จะมีช่องรับอากาศด้านหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับช่องข้างใหญ่เลยนะครับส่วนอันสุดท้ายนี้ จะมีช่องอากาศด้านหลังนะครับ ค่อนข้างดูดุดันเลยทีเดียวนะมีช่องด้านบนแล้วก็ช่องด้านข้างด้วยนะครับสองช่องเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะดูดุดีนะผมใส่แบบนี้ไปแล้วกันนะครับ ดูซิ่งดี โอเคเรียบร้อยนะครับด้านข้างน่าจะหมดแล้วไหมเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับด้านหลังก็เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะ Sound System เห็นมีคนบอกว่าจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะใส่ไปก็เปลืองตังค์เปล่าๆเออผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมข้ามไปแล้วกันนะ Sound System คันนี้ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับใส่ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับมาดูกันที่เรื่องของสปอยเลอร์แล้วกันนะครับสปอยเลอร์ก็จริงๆผมว่าของเดิมก็สวยแล้วนะมันสวยตรงที่ว่าแบบมันมีสีรถที่เป็นสีทองเนี่ยไปอยู่ด้านบนสปอยเลอร์ด้วยนะจะเป็นแถบสีทองบนสปอยเลอร์เลยนะแต่จริงๆแล้วผมอยากได้ทรงสปอยเลอร์ที่มันดูดุกว่านี้ถ้าเป็นของแต่งอันอื่นๆเนี่ยมันจะไม่มีสีทองบนสปอยเลอร์ดินะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อทรงดุๆนะผมว่าผมยอมเอาสีทองออกก็ได้นะครับเอ่อเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมชอบอันนี้ว่ะเนี่ย มันดูแบบเหมือนรถสนามดีอะ ผมใส่เป็นสปอยเลอร์นี้ไปแล้วกันโอเคใส่ไป แล้วก็เรื่องของ rear bumper นะครับ bumper ด้านหลังนะครับ มีแบบไหนบ้างโอ้เฮ้ยอันนี้สวยนะอันนี้ดูดุดีอะนะครับ เทียบจากของเดิมดูครับ อันนี้ดูดุขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับอันสุดท้ายแล้วโอ้อันสุดท้ายก็ดูดุขึ้นไปอีกนะครับเออดูแบบมีครีบอะไรเยอะแยะไปหมดนะดูอลังการดีนะครับเออผมว่าสุดท้าย ดูดูดิบดูเถื่อนดีนะครับ ผมใส่ไปอันสุดท้ายนี้ไปแล้วกันนะ ครีบลมต่างๆนี่ดูเยอะดี <laughs> นะครับผม โอเค ใส่ไปแล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนนะครับ มาดูกันที่ change background ก่อนนะครับ change background ก็ใส่เป็น background เอ่อ background อะไรดี เอาเป็นสีเทาธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของกรอบป้ายทะเบียนนะครับ กรอบป้ายทะเบียนเราใส่เป็นเอ่อ Need for Speed อันนี้แล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไป แล้วก็เรื่องของ Edit Text นะครับ ก็เขียนเป็น Vulcan แล้วกันนะครับ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ โอเค accept ป้ายเรียบร้อยครับสำหรับป้ายทะเบียนนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ diffuser นะ diffuser เดิมๆก็โหดอยู่แล้วนะผมว่านะครับ ดิบๆไปเลย เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบแบบนี้ได้นะ แต่มันจะดูโล่งขึ้นหน่อยนะครับ อุ้ยอย่างนี้ก็ดูโหดดีนะ เออ นี่ก็ดูดิบอยู่เหมือนกันนะ ใส่เป็นแบบไหนดีอะตอนนี้ผมว่าผมลังเลระหว่างของเดิมที่เป็นแบบนี้นะครับ กับของแต่งที่เป็นเอ่ออันนี้นะครับ อันนี้ก็ดูดิบเถื่อนอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่เท่าที่ดูแล้วผมว่า ผมว่าของเดิมดูสวยกว่านะสำหรับ diffuser ผมว่าของเดิมดูดีกว่า ผมใส่ของเดิมมาแล้วกันนะสำหรับ diffuser ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ แค่ของเดิมก็ดูดิบเถื่อนพออยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ tail light นะไฟหลัง ไฟหลังก็ไม่มีอะไรมากครับผม เหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ก็เปลี่ยนสีดำแล้วกัน โอเค ใส่ป้าย ก็น่าจะหมดแล้วไหมสำหรับของแต่งด้านหลังนะ คิดว่าน่าจะไม่ลืมอะไรนะครับ เหลือแค่เรื่องของตัวล้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกเอ่อเรื่องของตัวล้อกันนิดนึงนะครับ มาที่ล้อหน้านะครับ rim แล้วก็ change rim สำหรับตัวล้อนี่ผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคสำหรับล้อที่ผมจะมาใส่กับเจ้า Vulcan คันนี้นะครับ หลังจากเลือกอยู่นานเลย ผมก็ตัดสินใจได้แล้วนะครับ ก็จะเอาเป็นล้อของทาง Rotiform ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นล้อ Rotiform เอ่อ โอ แซด อาร์ Custom Forge นะครับ ก็ผมดูทรงแล้วมันน่าจะดูเข้ากับรถคันนี้ดีนะครับ รูปร่างหน้าตาล้อเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยต่างจากของเดิมเท่าไหร่นะ แต่ผมว่ามันดูดูสวยกว่าเดิมนิดนึงอะนะครับ แล้วมันก็ดูเข้ากับตัวรถด้วยนะ ส่วนตัวผมว่ามันน่าจะดูโอเคอยู่นะครับ ผมก็ใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกันนะ โอเค ใส่ป้ายชึบอ่า แล้วก็เรื่องของขนาดล้อนะครับ ก็ปรับเป็นไซส์ใหญ่สุดด้วยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล้อหลังด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อตัวเดียวกันเลยนะครับ มาที่เอ่อ rim แล้วก็ change rim นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ โอเค ใส่ป้ายชึบ แล้วก็ขนาดล้อด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่สุดเหมือนกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของสีล้อเนี่ย คันนี้ผมอยากได้เป็นคาร์บอนเลย สีคาร์บอนไปเลยนะ เป็นลายคาร์บอนไปเลยนะครับ เอ่อ มาที่ rim แล้วก็อ่า edit primary paint นะครับ คันนี้ผมจะเลือกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ใส่เป็นคาร์บอนนะครับ เอาเป็นคาร์บอนด้านหรือคาร์บอนเงาดี สำหรับคันนี้ผมว่า เอ่อ คาร์บอนเงาน่าจะดูสวยกว่านะ ผมใส่เป็นคาร์บอนเงาแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ป้าย apply to all rim เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ secondary paint นะ อันนี้เป็นสีของ เอ่อ ตรงกลางนะ ผมจะใส่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็นคาร์บอนเหมือนกันแล้วกันนะ เอาเป็นคาร์บอนด้านไหมตรงกลางนะครับ เออ ตรงกลางผมเอาเป็นคาร์บอนด้านแล้วกันนะ ให้มันดูแตกต่างกันนิดนึงนะครับ โอเค ใส่ไป apply to all rim เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวยางนะครับ ยางเราใส่เป็นยางอันไหนดีนะครับ เอายางแบบมีลายตรงขอบยางหน่อยไหมให้มันดูแบบเป็นรถแข่งนิดนึงนะครับ เออ ก็ดูสวยไปอีกแบบนะ ผมว่า เอาเป็นลายอะไรเดีย เอาเป็นลาย Speed Hunter แล้วกันนะ โอเค ใส่ไป แล้วก็เรื่องของเบรกดิสนะครับ เบรกดิส จานเบรกนะ ผมว่าจานเบรกเดิมๆก็สวยแล้วนะ เป็นจานเบรกแบบเจาะรูมาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของคาลิเปอร์นะ คาลิเปอร์เดิมๆก็เป็นของ Brembo มาอยู่แล้วนะ สีออกเทาๆหน่อยนะครับ โลโก้แดงนะครับ ผมว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะ เราจะเปลี่ยนดี เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นไหม เปลี่ยนเป็น Wilwood ดีไหม Wilwood ก็ดูสวยดีนะ นะครับ หรือจะเป็น Brembo แบบตัวสีแดงไปเลย โลโก้ขาวนะครับ แต่ผมว่ามันดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ผมว่าของเดิมได้ดูเข้าสุดแล้วนะครับเป็นสีเทาโลโก้แดงแบบนี้ น่าจะดูโอเคสุดนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวยางให้เหมือนกันนะครับ อ่า เป็นยางลาย Speed Hunter เหมือนกัน โอเค ใส่ป้าย ชึบ เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับส่วนของตัวล้อ น่าจะครบหมดแล้ว แล้วก็ของแต่งชิ้นอื่นๆ ก็น่าจะครบหมดแล้วนะ น่าจะไม่ลืมอะไร โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆกันต่อดีกว่านะ เรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ Nitrous Color นะ Nitrous Color ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ปล่อยสีเดิมไว้ Backfire ก็ปล่อยสีเดิมไว้แล้วกันนะครับ ไม่เปลี่ยน แล้วก็ Try Smoke ควันยางก็เอาไว้สีเดิมนะครับ แล้วก็ Underglow นะ ไฟใต้ท้องใส่ดีไหม ใส่ไฟใต้ท้องสีเหลืองหน่อยแล้วกันนะ ให้มันดูเข้ากับสีทองของตัวรถนิดนึง หรือไม่ใส่ดีวะ ผมว่าไม่ใส่ดีกว่าวะ ไม่ใส่ได้ดูดีกว่า ข้ามไปแล้วกัน แล้วก็เรื่องของ Air Suspension คันนี้ผมก็ไม่ใส่นะ ข้ามไปนะครับ เรื่องของแต่ผมก็ไม่ใส่อยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามไปสรุปเมนูเอฟเฟกเราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ มาดูกันที่เมนูของ Stance กันบ้างนะครับ ก็เป็นการปรับโหลดเตี้ยต่างๆนะ ผมว่าคันนี้ปรับให้มันเตี้ยลงหน่อยดีกว่านะครับ เป็นประมาณนี้ก็น่าจะดูโอเคอยู่นะ หรือมันเตี้ยไปวะ หรือเตี้ยได้อีก ผมว่าประมาณนี้น่าจะดูเตี้ยไป ผมว่าสูงขึ้นมานิดนึง เอาเป็นว่าประมาณ ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมว่าประมาณนี้น่าจะกำลังโอเคนะครับ เตี้ยประมาณนี้พอ แล้วก็เรื่องของการแบะล้อคันนี้ผมไม่แบะนะ โอเค ใส่ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงท่อนะครับ มาปรับจูนเสียงท่อกันสักนิดนึงนะครับ สตาร์ทเครื่องนิดนึง อ่า ตอนแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมจะปรับให้ aggressive ขึ้นนิดนึง แล้วก็โทน ปรับให้ดังขึ้นหน่อย เอาไว้ประมาณนี้เลย แล้วก็ เอ่อ overrun นะครับ overrun ผมเพิ่ม เพิ่มประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ pipe resonance ผมอยากให้เสียงมันก้องๆหน่อย เอาไว้เยอะๆหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน โอเค save ไป โอเค หลังจากแต่งเสร็จแล้วทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยลงตัวเลยนะครับเนื่องด้วยตัวรถเนี่ยมันดีไซน์สวยอยู่แล้วนะครับ พอใส่สีทองเข้าไปมันดูเข้ากันดี แล้วก็พอเติมของแต่งที่แบบดูดุดูโหดเข้าไปก็ดูดิบขึ้นมาระดับหนึ่งนะ โดยรวมแล้วผมถูกใจนะ ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบวิ่งกับคันอื่นดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะแข่งสู้คันอื่นเขาได้หรือเปล่านะครับ โอเค เราจะไปแข่งกันที่สนามไหนกันดีนะครับเอาเป็นสนามนี้แล้วกันนะ สนามประจำของเรา ตรงนี้นะครับค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะสนามนี้โอเคเรา mark ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา fast travel ไปตรงนี้นะครับโอเคไป ว้าโอ้โหมันสวยใช้ได้เลยเว้ย นะครับจริงๆผมว่าคันนี้ไม่ต้องแต่งก็ได้ไม่ต้องแต่งก็สวยอยู่แล้วอะด้วยดีไซน์รถเดิมๆของมันอะมันมันสวยอยู่แล้วแต่พอแต่งแบบใส่ของแต่งโหดๆไปมันเพิ่มความดุให้มันอะมันยิ่งดูโหดดู ดุขึ้นไปอีกอะเออมันดูบอกไม่ถูกอะมันสวยอะนะครับ <laughs> โอเคโอ้โห แรงใช้ได้แรงใช้ได้ อู้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยขอลองจอดออกตัวดูนิดนึงนะครับ สาม สอง หนึ่ง เออโอ้โห อืด อืดเหมือนออกตัวจะ ช้าไปนิดนึงนะ พอรอบเริ่มได้นะความเร็วสองร้อยกว่าๆนี่เริ่มพุ่งเลยนะครับเริ่มไหลนะครับผมโอเคโอเคโดยรวมถือว่าความเร็วค่อนข้างโอเคอยู่ นะครับอืด โหแรงแรงแรงใช้ได้แรงใช้ได้แรงใช้ได้เลยนี่ขนาดยังไม่กดในตัดนะเนี่ย โอเค อืด โอเคจะถึงสนามแล้วครับผม มา เบาเบาเบาโอเค เย็ด มาเริ่มแข่งกันเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ยทรงมันสวยใช้ได้อยู่นะ ทรงมันเอาเรื่องเลยอะนะครับ โอเคมาเบิ้ลหน่อยครับผม มา ไป เหมือนออกตัวจะค่อนข้างช้านิดนึงนะคันนี้ นะครับ อืดอืดมาเริ่มมาแล้วผมเริ่มมาความเร็วเริ่มมา โอเคในตัดหน่อยอืดโอ้โห โอ้โห ช่วงความเร็วสองร้อยกว่านี่คือค่อนข้างไวนะ ถึงช่วงออกตัวจะช้าไปหน่อยแต่ว่าพอขึ้นมาถึงสองร้อยกว่าแล้วแบบ ไหลยาวๆเลยนะครับคันนี้ โอ้โห โอเคเบรกเข้าโค้ง อืดในตัดไป ในตัดอีกถังนึงอืด ว้าวเข้าโค้งโอเค drift โชว์ไปหนึ่งที drift โชว์ไปหนึ่งที โอเคยังไง โค้งนี้อีก drift โชว์ไปหนึ่งทีอ่าโอเค อืด ไปครับไปครับโอ้โหนำที่หนึ่งแบบสบายเลยอะ แบบชิลมากนะครับ โอ้โห โคตรชิล โว้โว้ ไปไปอืด อีกสักถังหนึ่งอืด โอ้โห อย่างที่บอกฮะพอความเร็วเกินสองร้อยไปแล้วนะผมว่ามัน ค่อนข้าง ไหลไปไวอยู่นะความเร็วเนี่ย นะครับ แต่ถ้าแบบเร่งจากศูนย์ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนจะออกตัวช้านิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไป โอเคด้านหลังตามมาแล้วผมพากานี่ฮวยล่านะครับตามหลังมาติดๆในตัดหนีไปอืด โอเค โอเคด้านหน้ามีโค้งนะครับยังไงยังไงเบรกเข้าโค้งโอเคสไลด์เข้าไป ในตัดอีกถังอืด โอเคตรงนี้ สไลด์ไปสไลด์ไปสไลด์ไปโอเคสวย โอเค อืด โอเค ด้านหลังก็ตามมา อย่าให้มันแซงได้ โอ้แต่โดยรวมถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะคันนี้ คือขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งไวมากเลยอะสำหรับสนามเนี้ยปกติ ถ้าเป็นรถคันอื่นเนี่ยกว่าจะขึ้นที่หนึ่งได้ค่อนข้างยากเลยนะสนามนี้ แต่ด้วยคันนี้คือแบบมันเป็นระดับไฮเปอร์คาร์อยู่แล้วนะครับแล้วเรามาแต่งเพิ่มอีกมันยิ่งโคตรแรงเข้าไปใหญ่นะครับ อืด อืด อืดไปครับผมรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหค่อนข้างไวแป๊บเดียวรอบสุดท้ายแล้ว นะครับโอ้ย เดี๋ยวพลาดไปนิดนึงนะเหมือนจะกดเบรกเยอะไปเมื่อกี้ รถแทบบุ๋น นะครับโอเคโอ้โหด้านหลังตามมาติดๆฮะ จะตามมาแซงครับลีกิล่าลีกิล่าตามมาติดมาก โอ้โห อย่าให้มันแซงได้อย่าให้มันแซงได้ มันต้องจะแซงผมอยู่เบรกสไลด์เข้าโค้งในตัดอืด ไปครับผม โอเค โอเคโอ้ลงดินลงดิน โอ้โหมันตามมาติดมากมันตามมาติดมาก จะถึงเส้นอยู่แล้วอย่ามาแซงผมหน้าเส้นนะ โอเค ไปครับผม ไปครับผม โอเคนี่เบรกหน่อย โอเคสวย โอ้โหมันตามมาติดตูด ตามมาติดตูดมากโอเคในตัดหนีจะถึงเส้นแล้วอืด โอเคเรียบร้อยผมที่หนึ่ง สบายๆเนี่ย โอ้โหผมบอกเลยว่าคันนี้แรงแรงแรงมากสมกับเป็นไฮเปอร์คาร์จริงๆนะ แต่ว่าเรื่องของการออกตัวเนี่ยตั้งแต่แบบจอดหยุดนิ่งแล้วก็ออกตัวขึ้นไปเนี่ยมันรู้สึกจะช้าไปนิดนึงนะครับแต่พอความเร็วเริ่มได้นะประมาณช่วงสองร้อยเนี่ยจะเริ่มพุ่งแล้วจะเริ่มแบบ ไปไวแล้วนะครับผมแต่ถ้าจากจอดแล้วก็แบบออกตัวอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันเหมือนจะช้านิดนึงเนี่ยเห็นไหม นี่ครับผม แล้วก็เรื่องของของแต่งต่างๆนะคันนี้ผมบอกเลยว่า ใช้ได้นะของแต่งก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับสวยระดับนึงเลยนะครับค่อนข้างดุเลยสำหรับของแต่งคันนี้ถ้าใครอยากจะแต่งไฮเปอร์คาร์แนวดุๆหน่อยก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะของแต่งค่อนข้างดุอยู่พอสมควรเลยนะครับโอเคว่าคลิปนี้ก็น่าจะมาแต่งรถให้ดูขำๆเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะมาแต่งรถอะไรให้ดูอีกหรือจะมาเล่นเกมอะไรดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า